รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อนบอกว่า นายกลุงตู่ ได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับราคาพืชผลการเกษตร โดยเฉพาะผักชี ที่ราคามันแพงถึงกิโลละสี่ร้อยบาทนี่ไง โลละสี่ร้อยบาท ก็เลยสั่งให้ครม.เอาพื้นที่ของทหารนั่นแหละ ที่ว่างๆอยู่ในค่ายทหารเนี่ย ปลูกผักชีเลย ให้ทหารพากัน ขุดดินพรวนดิน ปลูกพืชเลยปลูกผักชีเลย จะได้แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน เอาส่วนของท่านรัฐมนตรีจุรินทร์ รัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ย อันนี้ท่านจะให้มีคาราวานผักราคาถูกครับจัดรถโมบาย ไปรับผักจาก ตลาดใหญ่ๆเนี่ย เอาผักราคาถูก ไปตระเวนขายในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล ในช่วง สามสิบวันจากนี้ไปเนี่ยนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลอ๋อไม่ใช่เฉพาะผัก มีสินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆด้วย นะเช่น ไข่เบอร์สองอย่างเงี้ย ขายแผงละแปดสิบบาท แปดสิบบาทนี่เบอร์สองแผงละแปดสิบบาทโอ้ยมันก็ถูกกว่าตลาดแน่นอน ข้าวสารถุงละห้ากิโล ขาย ถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นี่นี่ถูกแน่นอนเนี่ย เนี่ยท่านรัฐมนตรีจุรินทร์เนี่ยถ้าอยากได้ของถูกเนี่ย สั่งให้ รถของกระทรวงพาณิชย์ ไปตระเวนรับซื้อที่อุบลบ้านผมสิ ตอนนี้เขากำลังเก็บเกี่ยวอยู่เนี่ย ผมจะบอก แม่ผมให้ไปสีข้าวไว้รอ ขายให้รถของลุงจุรินทร์เนี่ย <laughs> ลุงจุรินทร์จะเอามาขายต่อในกรุงเทพเนี่ยเอางั้นไหม นะ เอานี่เรื่องแนวทางแก้ปัญหา เรื่องปากเรื่องท้อง